สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับผมพี่น้องครับพบพอกันอีกอีกแล้วครับพี่น้องครับเขยดอยแซ่บนัวครับผมพี่น้องครับ
เจ้า เจ้า
ครับผมพี่น้องมื้อนี้เขยดอยพามากินเมนูบ้านๆแล้วหัวเนาะ
เจ้า
บ้านๆอีสานขนานขนานแท้ครับผมพี่น้องครับ ก้อยปลาก้อยปลานิลครับผมพี่น้องครับใส่มดแดงมดแดงส้มเนาะครับเนาะพี่น้องครับผมแล้วก็มีต้ม
เจ้า มีต้ม
ต้มไอ้
ปลา
ต้มปลาครับผมพี่น้องครับผู้ละถ้วยครับผมพี่น้องข้าวเหนียวอยู่ด้านล่างครับผมผักมีหยังวะแน่อ้วน
เจ้า มีผักอิหยังเกาะ
ผักคุณเลิศครับผมผัก
เจ้า
นั่งเลิศผักอีเลิศเพิ่นว่า
แล้วก็มีผักกาด
กวางตุ้ง
ผักกาดกวางตุ้งนะเจ้า
ครับผม
แล้วก็มีมะแตงเจ้า
มีแตงครับผมมีผักชีลาวเนาะครับเนาะพี่น้องครับผม
เจ้า
โอ้ ต้มผู้ละถ้วยครับผมสดร้อนๆข้าวเหนียวก็ร้อนๆครับผมมากินข้าวแลงนำกันเด้อครับพี่น้องมามาครับ
เจ้า
มาอ้วนนำบ่ไรอย่าห่างหิว <laughs> มาเด้อครับพี่น้องครับเอา
เจ้า
ลงมือ
กินข้าวแลงนะเจ้า
ข้าวแลงครับผมมื้อนี้ อืม
ส้มได้สะใจขนาดเจ้า
อืม อืม
อืม <laughs>
ต้มกระแซบเนาะ
อืม
เฮ็ดเองแซ่บเองครับผมพี่น้อง <laughs> เอาแบบเมนูแบบ อีสานขนานแท้เลยครับพี่น้อง
อืม
ก้อยใส่มดแดง ถือหม้อไอ้เนื้อปลาไป หยุมหั่งมดแดงใส่หม้อเลยครับพี่น้อง
ตังเหนืออาจจะบ่เคยหันนะเจ้า ใส่หมูส้มกะ ส้มๆหน่อย ลำดีเจ้า <laughs>
ทางเหนือเพิ่นบ่ได้ใส่มะส้มอ่ะ
อืม
เอ้าก็ยังว่าอีสานขนานแท้เนาะ อีสานขนานแท้เพิ่นสิใส่มะส้มเด้ก้อยปลา ย้อนว่าบ่มีมะส้มได้จังว่าได้ใส่บักนาว
<laughs>
อืม
อืม
โอ้บ่ได้กินโดนแซ่บขนาดครับผมพี่น้อง
เจ้า <laughs>
ป้า ต้มกับ เปรี้ยวๆพอดีครับผมพี่น้อง
อืม ปลานี่ก็ไปเอาในหนองมานะเจ้า
วานแหครับผมมองเว้นนี่เคยดอยวานเองครับผมอยู่หนองอยู่ข้างเฮือน บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
อืม
อืม ตกโตบ่
อืม
ตกโตก็คือกับแก่บ่ <laughs>
ตกโตกับตุ๊กแก
อืม
อืม
ภาษาอีสานกับแก่
อืม <laughs>
เบิ่ง สดคำใหญ่ๆจากบาทเบิ่งนะ นี่คำเขาเคลียร์ใส่เลยครับพี่น้องครับ บู๊ย เบิ่ง อืม โอ้ใส่พริกไปบางหันเผ็ดขนาด
อืม
อืม มันเข้ากันกับผักคุณเลิศ
บรรยากาศร้อนขนาดเลยเจ้า <laughs> เหงื่อไหลติ๊กๆ
ฟ้าฮ้องบึ้มๆครับผมพี่น้อง
อ๋อ
บางเว้นบางช่วง บ่ายสองเนาะ
อืม
ช่วงเขยดอยกำลังหว่านแหครับผม โอ้ยฟ้าแหล่ฟ้าฮ้องมาว่าซั่นนี่
นึกว่าฝนจะตกแล้วเจ้า มันตกเหรอกัน ร้อนขนาดเนาะ
ฮ้องจ่อเข้ามาจ่อเข้ามาว่าแม่นฝนสิตกครับผมพี่น้อง เอาขอคักฮ้องไม้ออกเรื่อย <laughs> ฟ้าก็ได้ เดี๋ยว ขออนุญาตใส่มือเด้อครับพี่น้องครับ แบบอีสานอีสานลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆมันต้องใส่มือแน่นะครับน้องพี่น้องครับผม
อืม
ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องครับผม เหมือนคำเขาคำยังไง หยุมใส่เลยครับพี่น้อง อืม อืม
คนเฒ่าคนแก่บางคนก็บ่ว่า บ่ใจมือกินข้าวกินบะลำนะเจ้า <laughs> บางคนเขาก็ใจ มือนะเจ้ากิน คนแก่เนาะสมัยก่อนเนาะ
กินข้าวเจ้าน่ะบ่
อืม
อืม ให้แบบสมัยก่อนบ่ใส่ใส่มือหยุมมาเลยบ่
อืม
อืม
คนสมัยก่อนเขาบ่มี จ้อนนะเจ้า เขาก็ เวลาเขาไปไร่ไปสวนก็ห่อใส่ใบตองนะเจ้า
ใบตองบ่ เอาใส่ใบตองไปห่อกับเปิดใบตอง
อืม
มือหยิบกินเลย
อืม
อืม
แต่อย่างคนเฒ่าบ้านน้องเขาใจ๊ตะเกียบนะเจ้า
กินข้าว
อืม ใจ๊ตะเกียบกินข้าว
<laughs>
<laughs>
ใส่ตะเกียบกินข้าวคือคนจีนนี่ครับพี่น้อง
เจ้า <laughs> เดี๋ยวป้อน้องก็ยังใจ๊ตะเกียบกินข้าวอยู่นะเจ้า
หือบางอย่างแห้งครับผมพี่น้อง
มีแต่คำว่าหือนะเจ้า <laughs>
<laughs> เอามันแสบน้องก็หือหือเจ้าคนแสบ
อืม
คนแสบมีโอ้ยโอ้ยเสมอ <laughs> บ่นัวหัวมวนนะครับน้องพี่น้องครับผม
บรรยากาศร้อนล้ำเนาะเจ้า
โตะไปได้ไหนคือดึงเดือง
วัน <laughs>
โตะตั้งว่าแจบบ่ครับพี่น้อง
วันหนึ่งอาบน้ำเป็นสองสามรอบพุ่นเจ้า
อืมมา อืม
แซ่บขนาดเลยน้ำซุปนี่ก็ อ้าย ตึงเผ็ดตึงร้อนเจ้า เหงื่อไหลไปตัว <laughs>
แบบ กินแบบตอนนี้เคยได้กินอยู่หน้าบ้านครับผมพี่น้องครับ
เจ้า
หน้าบ้านตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าๆเนาะ
อืม
หน้าบ้านบรรยากาศร้อนๆเอาคือเก่าครับผมพี่น้อง บรรยากาศแบบ ธรรมธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เนาะครับเนาะพี่น้องครับผม เบิ่ง บุ้ย เข้าปากลมมาเนาะบัด คำง่ายเลยครับพี่น้องบัด อืม
โอ้ย
น้ำต้ม แซ่บแล้วเนาะ
อืม อืม
อย่าหรอกครับพี่น้อง
เจ้า
กินไปเรื่อยก็แซ่บไปเรื่อย ปิดทิปเขารับเจ้าของครับผมพี่น้องครับ โอ้ ไปแล้วครับพี่น้องครับผม
เจ้า
ครับผมเขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวเนาะครับน้องพี่น้องครับผม
เจ้า
ครับผม ถ้าพี่น้องมากกับฝากกดไลค์กดแชร์เขยดอยกับทอฟฟี่ได้เด้อครับผมพี่น้องครับ
เจ้า กด Subscribe ตัวนะเจ้า
ครับผม เขยดอยกับทอฟฟี่ขอลาไปก่อนครับผมวันนี้โอ้แซ่บนัวคือเก่าครับผมพี่น้องครับสวัสดีคร
สวัสัดีเจ้า
บ